เจอกันกับยายแสงอีกเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักทุกคู่ทุกคนเด้อค่ะ ยายแสงก็คิดฮอดเหมือนเดิมนะคะ ช่วงกลางเว็นก็บ่ค่อยว่างเด้อค่ะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดงานค่ะพี่น้อง เอ่อ พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารัก ยายแสงก็ โอ้ย เข้าสวนแก้วมังกรเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแก้วมังกรก็เริ่มออกเนาะ ก็ต้องเริ่มแบบว่ามันออก เฮา ไอ้ เฮาก็ต้องไปเก็บดอกเก็บหยังมันค่ะ ต้องดูแลมัน คือมันกำลังส่งผลผลิตให้เฮาเนาะค่ะเนาะ หากพ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักคนใดก็ว่าง อยากมาเที่ยวภูเรือก็มาเด้อค่ะ ช่วงนี้กำลังผลไม้กำลังออก อะโวคาโด แก้วมังกรค่ะ หลายๆอย่างค่ะ ส้มก็มีละค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ก็สิได้ไปเที่ยวงานผีตาโขนอยู่ด่านซ้ายของเฮาอีกเด้อค่ะ ยายแสงก็อยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักได้มาเห็นได้มาชมได้มากินแก้วมังกรค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ โอ้ยพอดีเนาะเห็นอีหลาน้อยของเฮาเด้อค่ะ เพิ่นคุยโทรศัพท์กับพ่อจ๋าเพิ่นซั่นเถาะ เลยอยากให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เห็นได้เบิ่งนำกันนะคะ ว่าอีหลาน้อยนี่ โอ้ย เป็นตาฮักเนาะ บ่ว่าโมเมนต์ใด บ่ว่าอันใดก็ตามเนาะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรของเฮานี่ น่ารักอีหลีค่ะ รักบ่รักแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะ <coughs> บ่เปิดฤดูกาลง่ายเนาะ กะเนาะเพิ่นก็โพสต์มาบอกว่าหลายๆคนก็โพสต์บอกว่าคิดฮอดอีหลา อยากเห็นอีหลาแล้ว อิหยังประมาณนี้ คือพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี หลายคนหลายคนเพิ่นก็คอยค่ะ คอยอยาก อยากจะพบ อยากจะเจอซั่นเถาะ มื้อนี้คนเก่งของเฮาเนาะค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายคนเก่งของเรา มื้อนี้เพิ่นก็ได้ อืม คุยกับพ่อจ๋า พ่อจ๋าเพิ่นก็วิดีโอคอลมาคุยกับลูกสาวซั่นเถาะเนาะ ผู้พ่อจ๋าก็ย่านุก็คงสิคิดถึงอีหลาน้อยของเฮานี่มากมายคือกันกับที่แฟนคลับ เอฟ ซี หรือพ่อๆแม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี คิดฮอดล่ะค่ะ ขนาดยายแสงแต่ละมื้อนี่ก็ยัง โอ้ย ติดตามเบิ่งอีหลาก่อนนะ อ่า อีหลาเฮ็ดอีหยังน้อคือกันล่ะค่ะ คิดฮอดถึงน้องเต้าน้อยของเฮาเนาะ ความน่ารัก ความ ความน่ารัก ความขี้เล่นของน้องอ๊ะอายมันก็เฮ็ดให้เฮาแบบ เอ่อ อยากเห็นอยากเบิ่งเนาะค่ะเนาะ วันนี้คนเก่งเนาะค่ะ คนเก่งก็คุยโทรศัพท์กับ พ่อจ๋าย่านุ อีหล่าบอกไม่ อีหล่าเพิ่นก็บอกพ่อเพิ่นว่าพ่อจ๋าเพิ่นว่าย่านุว่าอีหล่าบอกไม่ได้ทำงานคิดถึงงานแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นน่ะคิดฮอดงานแล้วคิดถึงแม่แม่เพิ่นก็คิดฮอดแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี ของเพิ่นคิดถึงแม่แม่แล้วค่ะพ่อจ๋าย่านุ อ่านี้ภูมิใจในตัวอีหล่า มากๆกินแนวคือแบบว่าพ่อจ๋ากับย่านุน่ะเพิ่นภูมิใจในกับตัวหลานที่ว่ารู้จักห่วงอยากเฮ็ดงานรู้จักห่วงคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่จั่งซี้นะความน่ารักของอีหล่านี่บ่มีเปลี่ยนไปไสบ่มีเปลี่ยนแปลงเนาะยังเสมอต้นเสมอปลายยังแบบยังเป็นห่วงพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี เสมอยังคิดฮอดจั่งซี้นะคือยังคิดฮอดงานซึ่งห่างช่วงนี้ก็ปิดฤดูกาลก็ห่างงานไปอีหล่าก็เป็นแบบว่าคิดฮอดเนาะคือ น่ารักน่าเอ็นดูวันที่วันที่ยี่สิบ อ่า เจอกันในไลฟ์สดนะคะว่าซั่นเพิ่นว่าอ่าวันวันที่ยี่สิบเจอกันไลฟ์สดนะคะว่าซั่นนี่ คือวันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี่เพิ่นก็สิเริ่มไลฟ์สดนี่ค่ะเอามาเบิ่งเด้อค่ะมื้อนี้เห็นบ่ค่ะเพิ่นก็คุยกับพ่อเพิ่น วิดีโอคอลคุยกันน้องสาวก็นั่งดูพี่สาวก็คุยโทรศัพท์เห็นบ่คะ นี่ เบิ่งคิดถึงคุยกับพ่อคุยกับย่านุอ่า นี่คุยกับป้าป๋า อ่า อันนี้คุยกับย่านุประมาณนี้เนาะซึ่งเพิ่นก็คิดฮอดเนาะคิดฮอดพ่อเพิ่นเนาะ นี่โอป้าเพิ่นโอป้าเพิ่นค่ะเนาะนี่ล่ะความน่ารักของอีหลานี่ไปทางไหนก็โอ้โห ตีแตกหมดเลยค่ะอ่าตีแตกเบิดคือตีแตกหยังเฮ็ดให้พ่อแม่แฟนคลับ เอฟ ซี นี่ เอ่อยอมรับในตัวเองได้ยอมรับในความสามารถของตัวเองได้จั่งซี้นะในตัวของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์น่ะเนาะซึ่ง น้องอ๊ะอายนี่คือไม่ว่าจะอยู่ในบทบาทไหนทำอะไรนางจะเฮ็ดได้ดีหมดเนาะสำหรับเด็กน้อยคนนี้คือว่าเป็นคนที่เก่งในการหนึ่งอ่า บ่ว่าสิอยู่ไสก็ตามอ่าช่วยแล้วก็ยังรู้จักอ่าช่วยงานย่ารู้จักเลี้ยงน้องรู้จักทำความสะอาดบ้านรู้จักล้างถ้วยล้างจานให้ช่วยคุณย่านี่ ทุกอย่างน้องอายนี่จะเป็นคนที่น่ารักที่สุดเป็นคนที่ขยันและแม้แต่ขึ้นเวทีก็จะทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดซึ่งแต่ละการทำการแสดงในสคริปต์อ่าบ่ได้อ่านสคริปต์มาก่อนคือนางก็คิดค้นคิดคำเว้าได้เองแบบโดยที่ แบบไม่ต้องให้คุณพ่อหรือพ่อจ๋าส่งสคริปต์อิหยังซี้นะนางสิมีปฏิภาณไหวพริบที่ ที่แบบเร็วมากนะเถาะเร็วมากๆเนาะนี่ล่ะต่างคนก็คือช่วงนี้ก็พ่อไปไกลลูกก็คิดถึงย่าไปไกลลูกหลานก็คิดถึงจั่งซี้นะ ความความน่ารักของอีหล่าเฮ็ดส่งผลให้แต่ละคนนี่คิดฮอดคิดถึง ต่าง พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์แบบโอ้โหรัวๆรัวๆกัน จัดเต็มเลยแบบอ่า แฟนคลับ เอฟ ซี บางคนคิดถึงจนว่าเพิ่นโพสต์ออกมาว่าคิดถึงอีหล่าอยากแบบให้เปิดฤดูกาลเร็วๆจั่งซี้นี่ยังเห็นอีหล่าคุยกับป้าป๋าคุยกับพ่อกับเพิ่นก็บอกว่า อ่าขนาดอ่าเพิ่นอ่าพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ยังคิดฮอดหนูคือกันแล้วหนูป้าป๋าหนูกับย่าหนูจะบ่คิดฮอดมันก็เป็นไปบ่ได้ประมาณนี้นะเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาซึ่ง เฮ็ดให้ อ่าแต่ละ แต่ละคนเนี่ยเฮ็ดให้แบบเอ่อเฮ็ดให้อีหล่าก็คือมีความสุขความสดชื่นที่เห็นพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาอ่าแบบฮักและเป็นห่วงจั่งซี้นะนางก็ดีใจคือกันเนาะซึ่ง แต่ละบทบาทแต่ละช็อตของนางนี่นางก็บ่ธรรมดาคือกันค่ะ ดูได้ดูได้กับความแกร่งความเก่งของเด็กคนนี้ คือมี มีแววฉลาดมากมายอีหลีสำหรับน้องอ๊ะอายเนาะ เบิ่งเด้อค่ะเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะอ่าเนี่ยไข่เป็ดเวียดนามเคยกินไหมเป็นไหมคะอีหล่ากินบ่เป็นอีหล่าย้านแต่ลองกิน แต่ลองกินแซ่บแซ่บพะนะว่าซั่นนี่เห็นบ่เพิ่นได้ไข่เป็ดเวียดนามเนาะเอาเห็นแล้วเนาะคือแต่ละคนก็สิได้เห็นแล้วเนาะว่าอ่า ความความน่ารักความหยังของน้องอ๊ะอายที่เนาะ พ่อกับย่าก็ถึงได้เอ่อคิดฮอดมากๆเอามื้อนี้ยายแสงก็มีข่าวสารเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้น่ารักฟังส่ำนี้มื้อนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า